ว่าแล้วกลับมาดูตรงชายแดนบ้านเรานะคะ มีจับยาเสพติดเหมือนกันนะคะ เป็นบริเวณชายแดนที่ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะงานนี้เนี่ยตำรวจต้องขับชนนะคะ คนร้ายถึงจะหยุดค่ะ ไปดูภาพนะคะ เป็นหลังจากที่ชนเรียบร้อยแล้วอะค่ะ คือเจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามจะไล่ติดตามผู้ชายคนหนึ่งที่ต้องสงสัยนะคะเขาขี่มอเตอร์ไซค์เจ้าหน้าที่ก็ขับกระบะไล่ตาม แม้จะไปใกล้แล้วก็ยังไม่หยุด เจ้าหน้าที่เลยตัดสินใจชนไปเลย มอเตอร์ไซค์ก็เลยล้ม แล้วก็จับกลุ่มคนขี่เอาไว้ได้นะคะ ชื่อนายรุ่งเรือง ยึดเฮโรอีนได้1ห่อน้ำหนักประมาณ400 กรัมค่ะ เจ้าหน้าที่ก็เลยไปค้นบ้าน2หลังของนายรุ่งเรืองต่อ พบแรงงานต่างด้าว8 คนทำหน้าที่ในการรับส่งของระหว่างชายแดนไทยเมียนมา นายรุ่งเรืองบอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นเจ้าของยาเสพติดค่ะ อ้างว่าตัวเองแค่รับจ้างขนยาให้กับเอเย่นในอำเภอแม่สอด แล้วก็ขอให้การในชั้นศาล แต่เจ้าหน้าที่ไม่เชื่อคำให้การนะคะ ก็เลยแจ้งข้อหามียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายเอาไว้ก่อน ทีนี้ในการจับกุมเขาเนี่ยนอกจากเจอยาแล้วนะคะ ยังไปเจอบัตรประชาชนชาวเมียนมาด้วย กับเอกสารทางราชการอีกส่วนหนึ่ง เจ้าหน้าที่ก็เลยจะไปขยายผลต่อนะคะ ไปดูว่านี่มันของจริงหรือของปลอมและใช้เพื่อประโยชน์ในการข้ามแดนไปมาในการขนยาเสพติดหรือเปล่านะคะ